ลิ้นติดโปรแฟร์
อ้าว Pride Month นี้เราสองคนขอเชิญชวนนะคะ มาเลยงานลิ้นติดโปรแฟร์รออยู
เพราะว่าเราสองคนนะคะ
่
รวบรวมของอร่อยกว่า 70 ร้านค้านะคะ วันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายนนี้ ชั้น G เซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะ
ไปช็อปไปชิมกันได้อย่างเท่าเทียมนะคะ
ไปค่ะ
มาช็อปค่ะมาช็อป
Go on a go
จ๊อปูแม่วรรณามาแล้วนะคะปูเนื้อขาวมากแล้วดูสิชิ้นจัมโบ้ยักษ์
โอ้โห อย่างนี้กี่บาท
กล่องนี้จะเป็น10ลูกเส้นหนึ่งจะมี5ลูกจ้ะ300 บาทจ้ะ
อันนี้ 2 เส้น
ก็600บาทจ้ะ
แต่อลังการมากเส้นเล็กก็มี
มีจ้ะถ้าเส้นเล็กจะเป็นกรรเชียงปูอันนี้จ้ะเส้นละ170บาทจ้ะ
ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ เขายังมีห่อหมกปู
ห่อหมกปู
อย่างนี้ขายยังไงคะ
อันนี้กล่องละ120บาทจ้ะนี้
คุณดูเนื้อปูค่ะ
ใช่
คุณต้องมาเลย ร้านชื่อ
ร้านหอยจ๊อปูแม่วรรณาจ้า
ของชอบคุณท็อปในร้านนี้
D'Nuts Superfood ธัญพืชเพื่อสุขภาพดีต่อทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตาม แล้วจะบอกว่าเนี้ยไม่ใช่หาทานได้ทั่วไปนะ เป็นแมคคาเดเมียที่อยู่ในเปลือก
ค่ะ
แต่มันยิบจะกินยากต้องเอาค้อนทุบป่ะฮะ
ไม่ค่ะ เราจะมีที่แกะให้ค่ะลูกค้า
โอ
โอ้มีผักอบกรอบออร์แกนิกด้วยใช่ไหมค
้
ใช่ค่ะ
ะ
มีผักอบกรอบออร์แกนิกด้วยค่ะ
ไหนคะ โอ้นี่ค่ะ
โอ้ ลูกใหญ่มาก ดูสิคะ โอ้ นี่
ค่ะ วันนี้จะมีโปรโมชั่นด้วย ถ้าลูกค้าซื้อครบ 400 บาท เราจะแถมเป็นลูกเกดทองตุรกี 100 กรัมกับพริกอบกรอบ 100 กรัมค่ะลูกค้า
มาเลย D'Nuts Superfood ของเรานะคะ
บอกก่อนนะคะว่าราคาสินค้าจับต้องได้ และมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะ
อุ๋ยรับรองของอร่อยร้านดังเพียบ
วันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายนนี้ ชั้น G เซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์